ทุกคนคงทราบกันดีว่าในรางดาวนั้น หลายครั้งชื่อตัวละครไม่ได้ตั้งกันแบบสุ่ม แต่แฝงด้วยความหมายไม่ว่าจากโลกแห่งความจริง ตำนานหรือวรรณกรรม อย่างกรณี castorice กับ Pollux ก็อาจมีที่มาจากตำนานกรีกเช่น castor และ Pollux ก็ได้ ดังนั้นก่อน patch ใหม่จะมาถึง เรามาทำความรู้จักกับ 2 ชื่อนี้กันหน่อยดีกว่า castor และ Pollux เป็นตัวละครจากตำนานเทพปกรณกรรมกรีกว่าด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นพี่น้อง ความกล้าหาญ การเดินเรือ การต่อสู้และกลุ่มดาวราศีเมถุน พวกเขานั้นเป็นบุตรชายฝาแฝดของลีดา ราชินีแห่งสปาร์ตา แต่มีพ่อคนละคนกัน โดย Pollux เป็นบุตรชายของซุสและเป็นอมตะ ส่วน castor เป็นบุตรของกษัตริย์ทินเดเลียสซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง นอกจากพวกเขาสองคนแล้ว ลีดาก็ยังให้กำเนิดบุตรคนอื่นๆด้วยนะ อย่างเช่นเฮเลน ถ้าทุกคนคุ้นกับชื่อเฮเลนใช่แล้วล่ะ หมายถึงเฮเลนคนนั้น อยู่มาวันหนึ่ง castor กลับถูกฆ่าในการต่อสู้ทำให้ Pollux เสียใจอย่างมาก เขาจึงวิงวอนขอร้องซุสให้ช่วยยกความเป็นอมตะของตนให้กับ castor แต่ซุสยอมให้ทั้งคู่แบ่งปันชีวิตอมตะโดยผลัดกันขึ้นสวรรค์และอยู่ในยมโลกวันเว้นวันแทน สุดท้ายซุสจึงให้พวกเขากลายเป็นกลุ่มดาวคนคู่บนท้องฟ้า เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความรักพี่น้องที่ไม่มีวันแยกจากกัน ส่วนด้านของ castorice เรารู้เพียงอีกครึ่งของเธอถูกพรากไปตั้งแต่เกิด และไททันธานาทอสก็หายตัวไป น่าสนใจว่าความคล้ายคลึงและความลับของเธอคราวนี้จะเกี่ยวข้องกับ Pollux มากแค่ไหน หรืออ้างอิงจากโลกแห่งความจริงมากน้อยยังไง ทุกคนคิดเห็นยังไงกันก็ลองมาแชร์หรือวิเคราะห์กันได้นะครับ